สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro ตᴏʀᴀ Tʀᴏᴛ วิ่งนะคะ พลังงานบวกมาให้ทุกคนเช่นเคย Energy อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ไข่มาให้เลือกพลังงานกันนะ เป็น pick a card ของข้อความรักจาก True Love นะคะ มาดูกันว่าพลังงานนี้จะลิงก์กันอย่างไร และมีข้อความดีๆ สวยๆ อย่างไรให้กับหลายๆท่านตรงนี้บ้าง ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดดิ่งนะคะ กดอะไรก็ได้ให้รู้กันตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่ง wallpaper เสริมดวงสวยๆฉ่ำๆนะคะ ทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z นะคะ K H A I D O Z ค่ะ อ่ะ ก็ขอความกรุณาเหมือนเดิมเลยนะคะ ผู้ที่แอดมาอะไรแบบนี้ ทักมาอะไรแบบนี้นะคะ ก็ขอความกรุณานิดนึงนะคะสำหรับผู้ที่แบบว่า ทักมาเนาะก็ขอคนที่แบบว่าพร้อมหรือจริงจังจริงใจอะไรแบบนี้นิดนึง <laughs> นะคะอ่ะโอเค เหมือนเดิมทีนี้มาดูพลังงานกันนะคะ ว่าไพ่แต่ละกองเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างไข่ก็จะมีแบบว่า ตามที่อยู่ในรูปหน้าปก แล้วก็เดี๋ยวไข่จะมีให้ดูตรงนี้นะคะ ลองเลือกกันนะคะ กองที่หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ เลือกกันตามรูปตรงนี้ที่มีขึ้นให้ค่ะ อ่าโอเคนะคะ เลือกกันนะคะว่าจะเอากองไหน ทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานกันนะคะว่า energy เป็นยังไงบ้างเนาะแท้สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็คือกองนี้ กองนี้นะ กองที่หนึ่งข้อความจากรักแท้มีพลังงานอย่างไรให้กับกองที่หนึ่งบ้าง ข้อความจากรักแท้มีพลังงานอย่างไรให้กับกองที่หนึ่งบ้างนะคะ ข้อความจากรักแท้มีพลังงานอย่างไรถึงกองที่หนึ่งบ้าง ข้อความจากรักแท้มีพลังงานอย่างไรถึงกองที่หนึ่งบ้าง โอ้ว้าว ข้อความจากรักแท้มีพลังงานอย่างไรถึงกองที่หนึ่งบ้าง โอ้ my god ว้าว ว้าว พลังงาน ว้าว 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 คืออะไร คืออะไรเนี่ย ไพ่แบบนี้คืออะไร ข้อความรักจาก True Love สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ รักแท้ของพวกคุณสำหรับผู้ที่เลือกกองนี้ รักแท้ของพวกคุณมีข้อความอะไรถึงพวกคุณคะกองที่หนึ่งรักแท้มีข้อความอะไรถึงผู้ที่เลือกกองที่หนึ่ง Oh my god ว้าว เฮ้ย อืม ข้อความพลังงานเป็นอย่างไร ไหนดูซิ รักแท้มีข้อความอะไรถึงผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ รักแท้ของคุณมีข้อความอะไรถึงผู้ที่เลือกกองที่หนึ่ง Oh my god พลังงานแบบไพ่สำหรับที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะมี Wheel of Fortune แล้วก็มีไพ่อัศวินถ้วยค่ะ แล้วก็ห้าดาบ บอกตรงเลยนะ ไพ่ทั้งสามใบนี้เป็น energy อะไรรู้ป่ะ เป็น energy พลังงานที่ represent หรือโชว์แนวโน้มมาในทางพวกคนที่เคยหายกันไป รักแท้พวกพวกคนที่แบบโชคชะตาอาจจะต้องทำให้ห่างกันไปหายกันไป มีใครบางคนที่เหมือนแบบมีเหตุการณ์ที่แบบว่าเดินจากกันไปก่อน แล้วรอโชคชะตาเหวี่ยงกลับมา พวกเขาเหล่านั้นรอการที่จะเข้ามาหาคุณ พอไพ่มีทั้ง energy มีทั้งอัศวินน่ะ อัศวินคนนี้ขี่ถ้วยขี่ม้าขาวเข้ามาแล้วมาแล้วไพ่มี Wheel Fortune ด้วยอ่ะ ไพ่นี้คือไพ่กงล้อชีวิตกงล้อชะตา Destiny บุพเพ คือบอกเลยว่าพวกรักแท้ในกองนี้ที่หายกันไปแล้วเรื่องราวยังไม่ได้จบกันทั้งหมด คุณยังมีเรื่องราวที่ยังไม่ได้แบบอวสานกันไปทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โชคชะตาที่ยังไม่ได้แบบจบพวกคุณทั้งคู่อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีการที่กลับมาหากัน มันจะมีพลังงานรักแท้ในกองนี้ที่เป็นพวกอดีตที่จะเหวี่ยงกันกลับมาเจอกันค่ะ เพราะว่าไพ่ในกองคุณคืออะไร ไพ่มี Am I deserving of your love กับไพ่ I'm not stable right now let me fix this คือพลังงานนี้เป็น energy ที่ใครบางคนเนี่ย รักแท้ของพวกคุณเนี่ยในกองนี้อาจจะเป็นพวกที่แบบว่าอาจจะมีโมเมนต์ที่แบบเขาเรียกว่าชีวิตหรือในเรื่องของสภาวะของอารมณ์ ความพร้อมวุฒิภาวะหลายๆอย่างอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ ความคิดการกระทำความพร้อมวุฒิภาวะ มันมีบางคนที่อาจจะต้องอยู่ในช่วงโมเมนต์ที่แบบไม่พร้อม ไม่หนักแน่น ไม่ดีพอ เออ เป็น เป็น เป็นเวอร์ชั่นหรือเป็นคนที่ไม่ดีพอ หรือทำอะไรที่มันไม่โอเคกับใคร มี energy ของความสัมพันธ์ที่หมายให้กับว่าเป็นบางคนที่แบบ เพราะมันมีไพ่คำว่าที่เป็นไพ่ I'm not stable ไอ้พวก I'm not stable เอ่อ I'm not stable คือหมายให้กับว่า ไม่ว่าจะบางคนอาจจะมีความรู้สึกที่แบบมีความแคร์ความรักยังไงกันก็ตาม แต่ energy แบบเนี้ยพอมันเป็นไพ่ I'm not stable มันจะมีคนที่เหมือนแบบว่า สถานะแบบความรู้สึกหรืออะไรบางอย่างสถานการณ์ที่ยังไม่พร้อม ไม่หนักแน่นไม่นิ่งพอกับการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับใครบางคนได้ เออ แล้วก็มีพลังงานที่รู้สึกด้วยนะ ใครบางคนตรงนี้ที่ที่เป็นพลังงานรักแท้ของผู้ในกองเนี้ยเขาจะรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยคู่ควรกับคุณหรือเปล่านะ อะไรแบบเนี้ยนะคะ เออ energy ของกองหนึ่งมีพลังงานนี้ นี่สำหรับอันนี้ขอบคุณพลังงานของไพ่กองที่หนึ่งมากๆ ทีนี้ไหนมาดูพลังงานของไพ่ energy ของกองที่สองกันหน่อยนะคะ กองที่สองสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ ได้แก่ไพ่ชุดนี้ ไพ่ชุดนี้ค่ะ ชุดนี้นะ มาดูกันหน่อยสิว่าพลังงานรักแท้เนี่ยมีข้อความอย่างไรถึงพวกคุณนะคะ รักแท้ของผู้ที่เลือกกองที่สองมีข้อความมีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณ คนข้างหลังคนในห้องนั้นโอเคไหมอะ <laughs> มาดูหน่อยนะคะ รักแท้ของ ผู้ที่เลือกกองที่สองพลังงานเป็นอย่างไร รักแท้ของผู้ที่เลือกกองที่สองเขามีพลังงานอะไรถึงพวกคุณ เฮ้ย พระเจ้า รักแท้ของผู้ที่เลือกกองที่สองมีพลังงานอะไรถึงพวกคุณนะคะ เฮ้ย คืออะไรอะ รักแท้ของผู้ที่เลือกกองที่สอง รักแท้ของผู้ที่เลือกกองที่สอง มีข้อความอะไรถึงพวกคุณนะ เฮ้ย ไพ่แบบ อะไรเนี่ย ใช้ โอ้โห พระเจ้า ใช้ไพ่คนละสำรับคนละกองเลยนะ ในทั้งกองหนึ่งกองสอง แต่มันมีไพ่แบบ เฮ้ย ไม่บอกดีกว่า อ่ะ ขอดูหน่อย <laughs> โอ้โห อยากพูดมาเลย พลังงานตรงนี้นะคะ ข้อความรักของรักแท้สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สอง รักแท้ของผู้ที่เลือกกองที่สองนี้เขามีข้อความรักอะไรถึงคุณ รักแท้ของผู้ที่เลือกกองที่สองเขามีข้อความรักอะไรถึงคุณนะคะ ขอดูหน่อย พระเจ้า ว้าว ว้าว รักแท้ของผู้ที่เลือกกองที่สองเขามีข้อความอะไรถึงพวกคุณนะ ข้อความรัก จากรักแท้นะคะ เขามีข้อความรักอะไรถึงผู้ที่เลือกกองที่สอง ว้าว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  พระเจ้าไพ่สวยมาก Energy ผู้ที่เลือกกองที่สอง ไพ่มี Wheel Fortune ทุกคน แล้วก็มีไพ่สามเหรียญมากับอัศวินเหรียญ ไพ่ดีมากนะคะ คือต้องบอกตรงเลยว่า พลังงานเนี้ยรักแท้ของคุณน่ะ เขาจะเข้ามาในจังหวะเวลาที่โชคชะตาทุกอย่างมันเปิดทางแล้วก็เหวี่ยงกันมาให้เจอกัน แล้วพลังงานนี้มันจะมีในลักษณะที่เป็นไพ่แบบว่า มันมีความแบบลึกๆอ่ะ มันมีพลังงาน connection ความสัมพันธ์ที่มันมีความแน่นอยู่ตรงนี้ มันจะมีหมายให้แบบว่าความมั่นคงหรือการ offer อะไรบางอย่างให้กับพวกท่านในกองนี้แบบที่ว่า เพราะไพ่มันมีเหรียญทั้งนั้นเลย สามเหรียญก็เป็นเหรียญที่สวย อัศวินเหรียญอีก ถึงแม้ว่าบางครั้งในกองนี้บางคนอาจจะต้องมีลักษณะที่ว่า รอให้เกิดขึ้น รอการ action มีจังหวะเวลามีช่วงเวลาของการที่จะต้องรอ หรือมีใครที่ take things slow slow motion กับการแสดงออกในความรัก slow motion กับการเข้ามาในชีวิต คือแต่พลังงานนี้บอกเลยนะว่า ยังไงก็ตาม energy เนี้ย โชคชะตา จะนำพาให้รักแท้กับพวกคุณมาเจอกัน แล้วมันจะเป็นรักแบบที่ work hard ไปด้วยกัน make the effort ไปด้วยกัน พยายามไปด้วยกัน มีใครบางคนที่จะต้องพยายามหรือ put Put ในเรื่องของ hard work หรือ working on กับความสัมพันธ์นี้ไปกับคุณให้ได้อะไรแบบนี้ค่ะ เออ เพราะมันมีไพ่เหรียญที่สวยมาก Energy มีไพ่นี้ด้วยนะ มีไพ่นี้ด้วย Connect with me in the ไฟว์ ดี แล้วก็มีไพ่ I am going through an awakening และไพ่อะมันลิงก์กันตรงที่ว่าไพ่ของคุณมี energy ที่เป็นพวกไพ่ connection ที่มาได้สาที่เป็นไพ่เหรียญที่สวยกับ Wheel of Fortune Wheel of Fortune เป็นไพ่โชคชะตา Destiny กงล้อชีวิต Luck นะคะ เป็นไพ่ของต้องบอกเลยว่ามันเป็น energy ที่ไพ่เนี้ยขอให้ทำดีคิดดี พูดดีทำสิ่งดีๆ ไม่ว่าใครตรงนี้คุณจะเจอพลังงานรักมาอย่างไร หรือเจอในปัจจุบันเป็นอย่างไรทำดีให้ในทุกๆวันไปค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่ good karma ซึ่งถ้าคุณมี good karma ที่ดีอย่างแรงกล้า พลังงานดีๆ มันจะส่งมาให้คุณ เป็นกงล้อที่หมุนมาแบบแจ็คพอตพลังงานรักแบบเหวี่ยงแจ็คพอตเหวี่ยงสิ่งดีๆนำสิ่งดีๆ หมุนเข้ามา และต้องบอกเลยนะว่าไพ่นี้เป็นอีก energy หนึ่งที่ ถ้าสมมติว่าคู่รักบางท่านในกองนี้เป็นรักแท้แบบอดีตของกันแล้วรอการเข้ามา มันจะมีคู่เอเดน มันจะมีคู่บางคู่ที่แบบว่า คุณยังไม่ได้จบกันไปอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคุณรอการเข้ามาในชีวิตของกันและกันนะคะ รอการตื่นรู้ รอใครบางคนที่ต้องได้ผ่านช่วงเวลาของการแบบตื่นรู้เข้าใจเรียนรู้ แล้วเหมือนรอการ connect กันอีกครั้งอะไรแบบนี้เออ มันมีพลังงานในกองนี้ด้วยสำหรับบางท่าน Energy มีไพ่นี้ด้วยในกอง แต่ว่า I will see you sooner than you think นะคะโอ้ยมีคนอยากจะเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าก็ตามนะคะพลังงานตรงนี้รอโชคชะตาเหวี่ยงกันเข้ามาสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สอง รอพลังงานของ Energy Connection แบบที่ว่าพวกคุณจะต้องมีระดับแบบคือคู่ที่เป็นคู่แท้กันมันจะต้องมี connection ที่มันลึกซึ้งมากกว่าไปไปกว่าคนอื่นๆ ที่เป็นคนรักแบบผ่านๆกันไปนึกออกปะอ่ะทีนี้ขอบคุณไพ่มากๆนะคะสำหรับพลังงานต่อมานะ Energy เป็นไพ่กองสุดท้ายนะคะ พลังงานของกองที่สามค่ะกองที่สามคือไพ่ชุดนี้นะคะ มาดูกันว่าพลังงานของผู้ที่เลือกกองที่สามพลังงานเป็นอย่างไรนะ พลังงานเป็นอย่างไรเป็นอย่างไร ขอมาดูพลังงานของผู้ที่เลือกกองที่สามมีพลังงานข้อความรักอย่างไรถึงพวกคุณบ้างมีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณนะ ขอดูหน่อย รักแท้ของผู้ที่เลือกกองที่สามรักแท้ รักแท้ของกองที่สามมีพลังงานข้อความรักอย่างไรถึงพวกคุณบ้างขอดูหน่อยค่ะ รักแท้ของผู้ที่เลือกกองที่สามมีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณบ้างนะคะ รักแท้ของผู้ที่เลือกกองที่สามมีพลังงานอย่างไร มีข้อความอย่างไรถึงพวกคุณบ้าง รักแท้ของผู้ที่เลือกกองที่สามมีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณมา ว้าว ว้าว เฮ้ย อืม อ่ะดูนะ รักแท้ของผู้ที่เลือกกองที่สามมีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณนะคะ รักแท้ของผู้ที่เลือกกองที่สามมีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณ รักแท้ของผู้ที่เลือกกองที่สามมีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณบ้างนะคะ ขอดูหน่อย โอเค รักแท้มีพลังงานข้อความอย่างไรถึงกองที่สาม รักแท้ของผู้ที่เลือกกองที่สามมีข้อความอย่างไรถึงพวกคุณนะคะ รักแท้ของผู้ที่เลือกกองที่สาม รักแท้ของผู้ที่เลือกกองที่สามมีข้อความอย่างไรถึงพวกคุณนะ รักแท้ของผู้ที่เลือกกองที่สามมีพลังงานข้อความอย่างไรถึงพวกคุณ ว้าว พลังงานของ energy นี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ถือว่าสวยเช่นเดียวกัน พลังงานมีไพ่หนึ่งเหรียญก้อน มีไพ่ The Fool แล้วก็มีไพ่เก้าเหรียญหนึ่งเหรียญเก้าเหรียญรวมกันเป็นสิบเหรียญปึ้ง เออ พลังงาน energy เหรียญแบบเนี้ยสวยแน่นอนค่ะ เออ ทีนี้พลังงานตรงนี้นะ energy ของของกองเนี้ยบางท่านนะ คุณอาจจะต้องหมายถึงว่า รักแท้ของบางคุณอาจจะต้องผ่านช่วงเวลาของการหมายถึงว่า having fun ในเรื่องของชีวิตหรือชีวิตรักมาก่อน แล้วก็ energy ตรงนี้คุณอาจจะเป็นอยู่โมเมนต์ที่แบบว่าเขาเรียกว่าหมายคล้ายๆกับบางคนอาจจะไม่ได้มีสัมพันธ์ที่จริงจังกับใครมากมายในช่วงที่ผ่านมาหรือบางครั้งเป็นในช่วงปัจจุบัน หรือ energy ของบางท่านตรงนี้ พลังงานยังเป็นเหมือนคล้ายๆกับ open relationship หรือรอการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณจะจริงจังได้ คุณจะคว้าได้ คุณจะรู้สึกมั่นคงกับใครได้ หรือในนึงคือเป็นบางท่านตรงนี้ในกองนี้ที่คุณรอใครบางคนน่ะ มาจริงจังกับคุณ รอรักแท้เหล่านั้นที่จะเข้ามาจริงจังในเวลาที่มันใช่ แต่ energy ตรงนี้บางบางครั้งพลังงานของบางท่านในกองนี้คือหมายให้กับว่า คุณจะต้องใช้ชีวิตแบบถ้าใครโสดหรือถ้าใครรอรักอยู่นะคะ พลังงานตรงนี้คุณจะต้องแบบแบบว่าชิลๆ open เหมือนคล้ายๆกับ open mind open เหมือนแบบ open ตัวเอง แล้วก็ เอ่อชิลๆในเรื่องของความรักทำตัวเองชีวิตให้แบบมีความสุขในแต่ละด้านไปก่อน แล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งที่มันสมสมบูรณ์ มันจะมีใครบางคนที่พร้อมเอาเหรียญก้อนโตๆเอารักก้อนโตๆเอาเขาเรียกว่าเอารักคำโตๆเอาความมั่นคงที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าสิ่งที่มันเป็น มูลค่าเขาเรียกว่าสิ่งที่มันมีคุณค่ามีแบบมูลค่าที่มันประเมินไม่ได้ของความรักเข้ามาอะไรแบบเนี้ยเออ ทีนี้ไพ่ตรงนี้นะ energy ที่ใครเห็นบางอย่างตรงนี้ใครมีความรู้สึกว่าพลังงานในกองนี้รักแท้ของบางท่านสามารถเกี่ยวข้องกับคนที่ไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งหรือต่างชาติ หรือแบบว่าเขาเรียกว่า อาจจะเป็นลักษณะของคนที่สามารถเจอกับใครบางคนหรือมีรักแท้ที่เข้ามาเจอพวกคุณในลักษณะที่แบบอย่างเช่นแบบไปเจอในที่ที่มันแบบ ต่างๆออกไปหรือที่แบบ แตกต่างที่ต่างชาติที่ต่างประเทศที่ที่อะไรก็ได้ที่แบบว่ามันเหมือนคล้ายๆกับเป็นลักษณะที่ จะต้องเหมือนโอเพนตัวเองเพื่อให้ได้เจอหรือเพื่อให้ได้เหมือนมีใครเข้ามาอะไรแบบนี้ด้วยอืม นะคะทีนี้ไพ่มีพลังงานตรงนี้ I'm asking for some time to get myself together first แล้วก็มีไพ่ I see signs about you everywhere คือพลังงานตรงนี้อาจจะเป็นโมเมนต์ที่อาจจะเป็นตัวพวกเขาที่อาจจะต้องแบบว่าโอเคใช้ชีวิตของเขาไปในแบบที่ว่า ก็คือ having fun มีความสุขหรือแบบชิลๆ open open ไปแล้วก็รอที่จะเจอพวกคุณ แล้วมันเป็นพลังงานหมายความว่าพวกคุณเช่นเดียวกันที่บางคนอาจจะต้องเหมือนแบบว่าผ่านช่วงเวลาต่างๆนานาผ่านช่วงเวลาของการที่ต้องได้มีโมเมนต์ของการใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขโฟกัสกับตัวเองก่อนหรือไม่ให้กับว่าเป็น energy ที่ คุณทำอะไรอย่างให้เหมือนแบบว่ามีความสุขกับตัวเองในแต่ละวันและใช้ชีวิตแบบสมบูรณ์พวกเขาก็เช่นเดียวกันแล้วเมื่อวันหนึ่งมันถึงเวลาที่มันใช่มันจะมีพลังงานของการเหมือนแบบ new beginning หรือรอการ beginning ที่มันสามารถต่อยอดไปเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเหรียญสวยๆแบบหนึ่งเหรียญกับเก้าเหรียญกลายไปเป็นสิบเหรียญที่เป็นรักแบบเขาเรียกว่ารักแบบจริงจังระยะยาวและครอบครัว และมั่นคงอะไรแบบนี้ค่ะเออเพราะว่าไพ่ตรงนี้ energy มันเป็นไพ่ I see signs about you everywhere แล้วมาด้วยไพ่ที่เป็นไพ่ myself เพราะฉะนั้นมันหมายให้กับว่ารักแท้ของบางท่านของผู้ที่เลือกกองเนี้ยคุณกับพวกเขาเหล่านั้นอาจจะต้องหมายให้กับว่าเฮ้ยมันเหมือนคล้ายๆกับมันเซนส์หรือมันเหมือนแบบได้รับสัญญาณบางอย่างว่าแบบมันมีใครบางคนที่เป็นรักแท้ของเราอะอยู่ในจุดไหนหรืออยู่ตรงมุมไหนหรือทำอะไรบางอย่างสักที่หนึ่งในในโลกนี้แล้วรอการที่สามารถที่จะแบบมาจูนกันได้มามั่นคงกันได้มาเป็นรักเดียวและเป็นรักสุดท้ายของกันได้อะไรแบบนี้นะคะอืม อ่ะทีนี้นี่เป็น energy ของข้อความทั้งสามกองตรงนี้นะคะเลือกกองไหนอะไรยังไงมาบอกกันได้นะคะทุกคนเอ่อเหมือนเดิมเลยใครต้องการจะดูดูส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์สวยๆนะคะทำให้ที่ไลน์ของใคร เค เอช ไอ ดี โอ แซด วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ